นี่นะคะ ขนมจีน น้ำยากะทิป่า <laughs> กะทิป่านะคะเพื่อนๆทำไปมั่วๆแบบง่ายๆ ขาไก่ก็มีนะอยู่ในตู้แช่แข็ง แต่ไม่เอา เอาแบบง่ายๆ กะทิที่เหลือจากทำไอ้นั่นฟักทอง มาดูกันนะคะนี่ตั้ง ตั้งหม้อไว้ ตั้งกะทิไว้ นี่ก็มาตำพริกแกงกันนะคะ ตะไคร้ กินแบบประหยัดที่สุดเลยนะคะช่วงนี้ หมดทุกอย่าง ตะไคร้ใบมะกรูดหมด ใบมะกรูดยังเหลืออยู่ ตะไคร้หมด กระชายหมด พริกแห้งก็หมด พริกแห้งลงไปนะคะ หอมกระเทียม ตะไคร้ ข่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ มาเดี๋ยวมาขอตำก่อนนะคะ ใส่กะปิไปนิดนึง นี่กระชายแช่แข็งนะคะ นี่นะคะ เคี่ยวให้กะทิแห้ง <laughs> น้ำพริกลงไปนะคะ เอาน้ำพริกลงไปผัด อันนี้ก็มีพริก ตะไคร้ กระเทียม หอมกะปิ กระชาย เนาะ อืม หอมแล้วเพื่อนๆ อันนี้ทำ <laughs> ครึ่งป่าครึ่งกะทินะคะ เพราะว่ากะทิมันน้อย <laughs> น้ำใหญ่ทำไม่เหมือนใครนะคะ ทำไม่เหมือนใคร ครึ่งน้ำยาป่าครึ่งน้ำยากะทิ นี่ผัดให้มันแห้งแล้วก็เดี๋ยวก็ล้างครก เทน้ำใส่นะคะ ยายจะทำน้ำยาปลากระป๋องเหมือนเดิมนะคะ จากปลากระป๋องเพราะว่ามันง่ายดี เดือดแล้ว ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องเอามาตำ มันง่ายดีเพื่อนๆ ปลากระป๋องเนี่ย <laughs> มันไม่ต้องแบบเอามาต้มมาอะไรเหมือนปลาธรรมดาเนาะ ในระหว่างที่รอน้ำกะทิเราก็ต้ม น้ำ ลวกขนมจีนนะคะ นี่ เดี๋ยวเติมน้ำอีก ปรุงรส ใส่รสดีไปหน่อยนึง นะคะ น้ำปลา น้ำตาลหน่อยนึง ดูความเข้มข้นนะเพื่อนเป็นตาแซ่บเนาะ ทำไมถึงว่ากะทิป่นป่าเดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลาร้าลงไป ใบมะกรูด โอ้โหอร่อยเพื่อนๆแซ่บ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  เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยอร่อยมากๆเลย เข้มข้นมากเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆน้ำยากะทิป่าของยายต๊ะก็เสร็จแล้วนะคะโอ้ นี่ นี่ ไปไปกินกันเดี๋ยวขอก่อนกินเดี๋ยวขอเข้าไปเก็บผักก่อนแป๊บนึง <laughs> ไปเก็บผักในสวนนิดนึงเนาะเดี๋ยวมากินกันนกนกมาเห็นแอปเปิลใหญ่แล้วเพื่อนๆเมื่อกี้มา เต็มต้นเลย <laughs> อีกไม่นานเดี๋ยวเขาคงหมดแอปเปิลใหญ่ ตอนนี้หิมะเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้วันที่ห้าแล้ว เป็นน้ำแข็งแล้วนี่ไม่ใช่เป็นหิมะแล้ว นะ แข็ง เดินต้องระวังต้องระวังลื่น อยากจะมาเอาผักไอ้นี่ ผักอันนี้มัน กินกับ อะไรขนมจีนได้นี่ มาขุด <laughs> มาขุด หิมะเก็บผักนะคะ อืมปีนี้ <laughs> ปีนี้ปีนี้ปลูกน้อย ปกติ ผักยายจะปลูกเยอะกว่านี้นะทั้งผักคะน้าใบหยิกผักกะหล่ำดาวผักตัวนี้เนี่ย หอมญี่ปุ่นหรือว่าอะไรจะปลูกเยอะกว่านี้นะ ปกติทุกปีแม้ปีนี้ไม่ได้กลับเมืองไทยปลูกน้อย ปลูกน้อยเพราะอะไร เพราะว่า โอ้ย หักจะได้ดิ เพราะว่า ไม่มีไม่มีเอ่อ ต้นกล้าปลูกเพราะว่าตอนนั้นช่วงโควิด เขาไม่เขาไม่ขายกันนะนะคุณเพื่อนเออ ทีนี้ ยายก็เลยมาเพาะเองมันก็เลยช้า เนาะ ก็เลยได้ปลูกน้อย นะ โอ้ย เย็นมือ เมื่อกี้มาเก็บผักไปให้ไก่แล้วแหละไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกถ่ายให้ดูบ่อยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บไข่เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู ก่อนที่จะมาเก็บไอ้นี่เมื่อกี้ มาเก็บใบมันไปให้ ไปให้ไก่ มีมีไข่อยู่สี่ฟองเมื่อกี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บกัน โอ้ย เย็นเอานิดๆโอ้ย เอาไปนิดๆหน่อยๆเลยให้มันเขียวๆ จะกินถั่วงอกวันนี้ วันนี้ไม่กินถั่วงอกนางเอกถั่วงอกวันนี้ มือเย็น เฮ้ยมือเย็น อันนี้ เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาใหม่พรวดพราดพรืดเลยเนี่ย ไปไปพอเอานิดหน่อยเดี๋ยวไปกิน ถั่วงอก โอ้หนาว เย็นมือ <laughs> ลุยหิมะมาขุดเก็บผักนะคะ <laughs> หนาวนะ หนึ่งองศานะคะตอนนี้หนึ่งองศา ดูดิห้าวันแล้วหิมะยังไม่ละลายเลย <laughs> เมื่อไหร่จะละลายก็ไม่รู้ ก็คิดเอา คิดเอาเองว่าหนาวแค่ไหนเนี่ยห้าวันแล้วยังไม่ละลายเลย <laughs> มีคนบอกว่าอยากให้บ้านเรา อ่า หิมะตกโอ้ยมันตกไม่ถึงพื้นเพื่อนๆมันละลายหมดบ้านเรามันร้อน <laughs> มา เก็บผักมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆล้างพงล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะมา โอ้โหอากาศหนาวๆวันนี้ไม่ขอไปกินในดงหิมะนะคะวันนี้ขอกินในบ้านเด้อ <laughs> ไม่ไหวดงหิมะไม่ไหว จริงๆขาไก่ก็มีนะคะแต่ว่า ขี้เกียจเอาแบบง่ายๆชนบทชนบทสไตล์ยายต๊ะนะคะ นี่แค่นี้ก็จับแล้วนี่ เนาะเป็นไงเป็นไงเป็นไง ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะยายต๊ะทำอะไรไม่เรื่องมากหรอกทำง่ายๆเนาะไปไปกินกันไป สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมาวันนี้กินขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่ากะทิ <laughs> น้ำยากะทิป่า นะทำง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะแต่ก็แซ่บ แซ่บแซ่บช่วงโควิดโอ้ยช่วงโควิดทำกินเองนะคะใครอยู่ ไม่ว่าอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยก็ทำกินเองได้ง่ายๆเนาะ อืม โอ้ยอร่อยไม่ต้องเติมอะไรเลยเพื่อนๆความเผ็ดความเค็มความ เห็นไหมไม่ต้องซื้อเลย ทำกินเองได้ง่ายๆ อร่อยอ่ะเพื่อนๆ ทำมั่วๆก็อร่อย ถั่วงอกก็เพาะเอง กะหล่ำดาวก็สวนเราเอง <laughs> อืม ก่อนนะ แตงกวาดอง แตงกวาดอง ดองเอง จะดองทั้งเปลือกก็ได้ก็ดอง ถ้าอ่อนๆก็ดองทั้งเปลือก อันนี้มันแก่ ก็เอาเปลือกออก เอาเม็ดออก ปีนี้แตงไม่เยอะยายก็ เอาไว้กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ พอกินไม่ทัน เราก็เอามาดองมาถนอมอาหารไว้นะเพื่อนๆ อืม นั่นแหละ ผักทุกอย่างที่เราปลูก เราก็ปลูกกินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถ้าเกิดกินไม่หมดเราก็มาถนอมอาหารไว้เนาะ อืม ไหนคะเนี่ย กินเล่นๆก็ได้ ดองเองยายจะทำแบบว่าไม่ค่อยให้มันเปรี้ยวเท่าไหร่ อืม อร่อย อุ้ย กินจนเลย <laughs> คลิปถึงไหนถึงไหนแล้ว แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันยาว เนาะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ <laughs> ส่วนมากยายบอกแล้วเนาะ บอกประจำว่า ไม่ใช่คลิปกินโชว์ <laughs> ไม่มีอะไรจะโชว์ <laughs> คลิปแบบถ่ายทอดชีวิตการเป็นอยู่แบบพอเพียงให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตะ แต่ว่าไม่ได้กินโชว์ กินโชว์ไม่เก่ง <laughs> อืม แค่นี้ก็อร่อยได้ ของทุกอย่างที่มีในสวนนะนะ คือเราไม่ต้องไปสรรหา ซื้อมาเนาะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น เครื่องปรุงก็มีเท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะ เอาบายบายแล้วก็ยังไม่ไปอีก <laughs> บายบายแล้วก็ยังไม่ไป กำลังอร่อย